ประสบการณ์นักศึกษาวิชาทหารสมัยแต่ก่อนเนาะครับตัวนี่ก็แบบเป็นเด็กที่ดื้อนิดนึงดื้อแบบพ่อน่ารักน่ารักซื้อป่านนี้เนาะถึงม สี่แหละแม่บอกว่าสัวสัวต้องเรียนรอดอนะลูกถ้าสัวไม่เรียนรอดอนี่สัวโตไปสัวจะเป็นทหารนะลูกกูก็เลยเอ้าเฮียนก็เฮียนวะรอดอบ่ยากปันใดดอกบ้านนี้ก็ไปสมัครกับเขากฎข้อแรกห้ามมีลายสักกฎข้อที่สองต้องครบสามสิบสองประการเอาแล้วกูเฮ็ดจังใดดีวะแม่งกูมีลายสักอยู่บ่ได้นี่กูก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่แบบเอาวะไปหาช่างสักนี่แหละให้เล่าย่ำให้ให้มันเป็นแผลแล้วกูจะได้ติดแผลไปบอกเขาว่ากูรถล้มมากน้องน้องล้มยังไงนี่ยกล้อแล้วเอาหลังลงครับ
ครูฝึกกับปึกอยู่ได้กูว่า
ผ่านครับผมได้เป็นล่อดอแล้วโอ้ยใส่ชุดมันจะมีดาวมีหยังปักปักเนาะโอ้ยล่อดอปีหนึ่งเนาะโกนหัวเกียร์ใส่หมวกตะเบะเอ้ยผมกิตตินนี่ทำไมครับผมเฮ้ยแบบเท่ไปเฮียนได้สองมือกูรู้สึกว่าหัวกูเกรียนแห้งกูรู้สึกกูบ่เท่กูต้องหาส่วนใดส่วนหนึ่งให้ร่างกายกูมันเท่ก็เลยไปเจาะหูพี่น้องเรียบร้อยว่ามันเท่หน่อยว่ะผมขอเจาะสะดือได้ไหมครับเพราะมีแต่ผู้หญิงเจาะนะผมจะเจาะสะดือเท่ครับ เอาเจาะก็เจาะเรียบร้อยกูก็โง่เท่ไว้ยามถอดเสื้อมันเท่เว้ยโอ้
เดี๋ยวตะการดีมาแต่ใส่
มึงบ่เข้าใจหรอกความเป็น playboy นะมันต้องเจาะสะดือถอดเสื้อมาสาวสิได้กรีดเด้โอ้ผู้ชายคนนี้เจาะสะดือ อาทิตย์ถัดมาก็เลยไปเรียนรอดอครูฝึก มอบ
มึงจะพูดเสียงดังทำไม
เอาก็ครูฝึกมันเหมาแนวนี้
กูตกใจ
นักศึกษาวิชาทหารเข้าแถวไม่ถูกระเบียบต้องโดนทำโทษทุกคนเอาแล้วกูหมอบกูจอสะดืออยู่แม่ให้กูหมอบเอาหมอบกับหมอบ แฮงกิ้งเลยกูคานเอาแล้วกูให้คานคานไม่สุดจนถึงฝั่งหนึ่งของต้นไม้มูกูกึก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 ไปนั่มกูไปเบิร์ดกูจอสะดือแม่แผลใหม่ๆเลยเอาแล้วกูจังไดเนาะเอากูหูแหละวิธีของกูแล้ววะเอาหัวกดพื้นกระดืบไป กระดืบไป กระดืบไปกูฝึกยากมากเฮ้ยมึงลุกขึ้นมาสิครับผม มือมือครับมึงแตะตะเข็บดีนิ้วกลางแตะตะเข็บต้องแตะตะเข็บน้ำครับทำไมไม่คานดีๆผมโจดสะดือมาครับ มึงเลยมึงไปเลยมึงไปถอดออกเลยกูก็เลยไปนั่งถอดออกมึงไปคานคนเดียวไปแม่งเอ้ยใส่กูคือถาดเถอะวะ แม่งคู่ฝึกเป็นอย่างน้อผิดน้ำเมียบ่หรือจังเดเอ้าแม่งเฮ็ดจนแล้วไปเรียนอีกวันหนึ่งกูก็ไปกินเหล้าตื่นสวยเข้าแถวกันอยู่แหมกูก็ขับรถมอเตอร์ไซค์แอนพอเข้าแถวเจ็ดโมงเนาะกูไปสี่โมงจอดปึ๊กเอาแล้วกูเฮ็ดจังใดน้อคือตื่นตระหนกแท้นอคนคือหลายแท้นอขาดบ่ได้เลยเด้ขาดสามเทื่อแล้วจะถึกโปดงานเข้าไปไปรายงานตัวสิครับผม แลนไปต้องแลนแนวนี้เด้
อะไรอย่า
เอออีหลีต้องแลนแนวนี้ตัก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 แลนไปปึ๊บเอาตีนเตะกันแป๊กผมเฮ้ยกิตตินทำไมรายงานตัวครับทำไมถึงมาสาย
อย่า
เมาครับ เมาใช่ไหมครับหยิกคอเสียกูแหละมือเนี่ยตะเข็บไว้ปึ๊บทำไมถึงเมามือทุบหน้าอกกูตุ๊บปุ๊บหักสิครับ เมาลายไปมึงไปเลยไปไหนครับมึงไปวิ่งรอบเสาธงตรงนู้นกับต้นไม้ตรงนี้จนกว่ากูจะเหนื่อย ให้กูไปวิ่งรอบเสาธงกับต้นไม้ จนกว่ามึงสิเมื่อย เอ้ากูสิแล่นจังไดล่ะ กูแล่นเบิดมือมึงสิเมื่อยบ่เนี่ยกูก็ไปแล่นครับผม เต็ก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  ตั้งแต่สิบโมงเช้าพี่น้องฮอดห้าโมงแลง แล่นจนเมื่อยพี่น้องไปมึงไปได้วันนี้กูให้มึงผ่านโล่งใจสามเดือนต่อมาต้องไปเข้าค่ายแบบสามวันสองคืนเขาก็ซิมีแบบว่าให้แบบเฮ็ดประจำจุดเฮ็ดภารกิจเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เนาะยามกลางคืนเนี่ยเขาซิมีแบบว่าตรวจเวรตรวจอย่างเนาะเขาสิให้ไปโอบหลังจังซี่นะไปเดินในป่ามืดเลยบ่มีไฟเลยกูก็ย่างไปกอดกับหมู่ไป ตืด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 ไป ย่างไปแถวประมาณร้อยกว่าคนเผอิญสวนกับอีกโรงเรียนนึงเนาะกูก็เลยแม่งเอ้ยหยั่งใจบ่อยู่แหละหัวมึงหน่าตบอีหลีวะ หัวมันเกรียนเนาะมันแบบเกรียนๆแห้ง โรงเรียนมันเป็นโรงเรียนขู่อีหลีนำเด้เฮ้ยกูอดใจบ่อยู่แหละ เฮ้ยมือ อดใจบ่อยู่มันตบแป๊ะเดินมาไปแป๊ะ แป๊ะแป๊ะแป๊ะ บักถึกตบเออไผตบกูวะไผตบกู มึงมึงอย่าให้กูเห็นเด้ออย่าให้กูเห็นเด้อ กูตบครับ เท่ บอกเลยสักพักครับข้างหลังกูครับตีกันครับย้อนไผตบหัว บัดนี้ต้องไปนอนต้องมีคนนี่ไปเฝ้ากะกะหนึ่งกะสองกะสามเด้เขาต้องไปเฝ้าเนาะกูก็นอนสักพักนึง นอนอยู่ตีสองแล้วกูก็ปวดขี้ทว่าแม่งกระดาษทิชชู่ไม่มีพี่น้องไม่มีอะไรเลยห้องน้ำอยู่ไกล ย่านก็ย่านผีเอาวะอยู่กับเอลอยู่กับบักนิกกี้นะกูปวดขี้ว่ะแล้วมึงก็ไปขี้ดิแม่งอยู่ไกลเดี๋ยวผีหลอกกูกูไม่ไปหรอกแล้วมึงจะทำยังไงกูรู้แล้วกูก็เลยย่างออกมาจากเต็นท์กลางพกกางเกงกูจะขี้แม่งตรงนี้แหละ ออกแล้วเรียบร้อย บ่มีทิชชู่ใบไม้แห้งนี่ละกูเช็ดเช็ดปาบกลับกางเกงในพอมานอนคือเก่ากูก็นอนนอนอยู่บักเฝ้ากะนะย่างมามาเอิ่นกะสีพัดสีพัดสีย่างมากูได้ยินแต่เสียงคอมแบทกับใบไม้แห้งนะแคบแคบแคบใกล้กูเข้ามาเรื่อยๆแล้วแคบแคบแคบกุ๊บเบาๆหืมขี่บักได บักไดมาขี่ข้างเต้น กูก็เนียนแล้วเนาะนอนบ่หูเรื่องยิ้มอยู่จักหน่อยหนึ่งมึงเจอระเบิดกูแล้วล่ะ ตื่นเช้ามากพี่น้องรวมกองรวมกองครับผมแล่นไปร่วมกองเข้าแถวยังเป็นระเบียบนี่บ่เป็นระเบียบเป็นวงวงหนึ่งนี้บักห้าเหยียบขี้นั่นแหละ กูฝึกมาทำไมเข้าแถวอย่างนี้ไม่เป็นระเบียบเลย เธอเป็นใครทำไมไม่มีใครใกล้ ผมเหยียบขี้ครับ แล้วทำไมไม่ไปล้างน้ำอยู่ห้องน้ำไม่ไหลครับ ระเบียบก็คือระเบียบวิดพื้นแล้วก็จับอย่างละร้อยห้าสิบคือเบิดกองลอยย้อนขี่กู <laughs> กูบอกแล้วเป็นล่อดอนี่มันบอกง่ายเด้
เขาบอกเป็นไง มันยากนะมึงเนี่ย
เป็นหยัง
มึงขี่ใส่ขางเต็นบักฮา
ไปให้สุดและหยุดที่ขี้ข้างเต็นท์มอบขี้
โล
อะไร กูมอบให้เขาเนาะขี่